รานนั้นหน้าตารัฐบาลสูตรการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยอยู่ในหัวลึกยังเนี่ยแกบอกว่าไอ้ตอนนี้ก็ยังไงก็ต้องรอให้มีการรับรองผลการเลือกตั้งให้เรียบร้อยก่อนนะ,ะแล้วก็พยายามทําให้สมองปลอดโปร่งนะ,ะแกบอกว่าตอนนี้แหมต้องบริหารราชการแผ่นดินด้วยแล้วก็ต้องคิดเรื่องนี้ด้วยแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยหน้าตารัฐบาลที่จะออกมาใหม่เนี่ยแกบอกว่ายังไงก็ตามจะมีแต่ดีขึ้นกว่าที่ผ่านมาบางคนใช้คําว่าหลอกกว่าเดิม นะฮะแล้วก็บอกว่าถ้าประชาชนเชื่อว่าบุคลากรที่มีอยู่ในรัฐบาลมีความสามารถเป็นที่ชื่นชมของพวกท่านการที่จะถอยให้กลับมาแยกกว่านี้มันเป็นไปนไม่ได้มีแต่ทําให้ดียิ่งขึ้นถือเป็นความตั้งใจของตัวเองอยู่แล้วแล้วก็คะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชนให้มา,มามากมายขนาดนี้จะทําอะไรเล่นๆเ,เอาแต่ใจตัวเองไม่ได้เพราะมีคะแนนเสียงเหล่านี้คอยกดหัวบ่าอยู่ต้องตอบสนองต่อความมั่นใจและความเมตตาของประชาชน นะฮะแล้วก็ล่าสุดนี่ก็ตามข่าวนี่คือช่วงบ่ายวันนี้นะฮะพักภูมิใจไทยเขาเรียกประชุมว่าที่สสทั้ง193คนและแกนนำพักก็นอกเหนือจากแสดงความยินดีพูดคุยแนวทางกันแล้วก็เตรียมความพร้อมในเรื่องต่างๆหลังจากที่คณะกรรมการกรกตประกาศรับรองผลอย่างเป็นทางการก็ต้องมานั่งคุยกันว่าจะดำเนินการอะไรกันต่อไปแล้วในช่วงเย็นนะฮะก็อย่างที่ว่าก็ ขึ้นรถแห่รอบพื้นที่อำเภอเมืองคอนครสวรรค์เห็นบอกว่าผ่านร้านเย็นตะโฟไอลูกชิ้นเล็กๆอะ่ะที่ชื่อดังเนี่ยนะแกก็อยากทานฮนะแกบอกว่าเดี๋ยวเมื่อไหร่โครงการคครึ่งพลัสกลับมาอย่างแน่นอนซื้อหนึ่งชามได้สองชามน,นี่น,นร้านเย็นตะโฟเจ้าดัง เนะฮะร้านเจดปลาเจ้าดังลูกชิ้นลูกเล็กๆนี่นี่ผมขอขอภัยจริงๆนะฮะชาวบ้านก็เรียกลูกชิ้นหัวนม <c oughs> นะฮะลูกมันเล็กมาก <c oughs> นะครับแต่ว่าอร่อยทีเดียวนะฮะทำจากเนื้อปลาแท้อะไรทำนองอย่างนั้นนะฮะเ <c oughs> คยมีโอกาสได้ทานอยู่เหมือนกัน <c oughs> <c oughs> นะครับความเคลืนไหวพักอื่นนะครับพักอื่นๆดีกว่า นะครับพักกล้าธรรมของร้อยเอกธรรมนัทพมเผ่านะครับนอกจากนะฮะแอนอกนะฮะยินดีให้มีการนับคะแนนใหม่ในพื้นที่ที่พักกล้าธรรมได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งแล้วนะครับเมื่อวานนะครับยังออกตัวนะครับว่าไม่ใช่มี57เสียงนะฮะตามที่นะฮะผลการเลือกตั้งนะฮะรายงานการออกมานะครับณขณะนี้มีอยู่ในมือถึง80เสียงนะครับหลายคนตกตกใจกันบอกว่าเอไปหามาจากไหนนะฮะก็ แน่นอนถ้าคอการเมืองพุกเป้าไปที่บรรดาพักเล็กต่างๆนะครับไล่ตั้งแต่พัฒไทยรวมพลัง6เสียงเนี่ยเป็นต้นไปเนี่ยนะฮะซึ่งมีรวมทั้งสิ้นเนี่ยประมาณสักสิกว่าพักได้ผมจำตัวเลขได้ไม่ชัดๆมีการคาดการณ์กันนะฮะว่าถ้ารวบรว,บว,บวบมบรรดาพักเล็กที่อยู่ในข่ายที่จะดึงเข้ามาอยู่ใน เป็นพันธมิตรร่วมในรัฐบาลชุดใหม่ถ้าจะดึงเข้ามานะจะมีทั้งหมดเนี่ยรวบเสียงดูแล้ว24เสียงฮะก็จะเป็นไทยรวมพลัง5อ้ห้าบวกหนะก็คือ6เสียงพลังประชานะ 5, ะรัฐนะฮะนะฮะมีพักเศรษฐกิจของคุณลุง,งรังสีเนี่ยนะฮะสมนะมีพักเพื่อชาติไทย2รวมใจไทย1แล้วก็พักที่เหลือเนี่ยตั้งแต่รวมใจไทยพักใหม่พรรไทยทรัพทวีพรรประชาธิปไตยใหม่ พักมิติใหม่รวมพลังประชาชนทางเลือกใหม่พักโอกาสใหม่เนี่ยพักละหนึ่งเสียงรวบรวมมาได้นี่ก็จะเป็นสาสเขตสักเก้าแล้วก็บัญชีรายชื่อ15นะฮะก็24ฮะคุณพี่หนุ่มครับอันนี้เอาเฉพาะที่อยู่ในขายที่น่าจะดึงมาได้นะแต่บางพักเขาอาจจะไม่มาอย่างเช่นประชาชาติ พักของคุณหญิงหน่อยพักของคุณพีรพันธ์อันนี้อยู่ในข่ายที่อาจจะไม่เข้าะนะฮะรประชาชาติปฏิบัติเอกทวีสอดส่องนะฮะไทยสร้างไทยคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์รวมไทยสร้างชาติคุณพีรพันธ์นะฮะสาลีรัฐวิภาคนะครับหรือแม้กระทั่งไทยพักดีนะฮะนายแพทย์วาวาง์เดชกิตวิกรมรวมไปถึงเสรีรวมไทยด้วยนะครับของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวสนะครับซึ่งทับผหดที่ผมว่ามานี้อาจจะอยู่ในข่ายนะฮะที่จะไม่เข้าร่วมรัฐบาลนะครับ โดยการชักชวนนะฮะของทางร้อยเอกธรรมนัฐกรงเทก็ถ้าเอา24ตัวเลขนี้24ไปบวกกับพักรัฐบาลที่น่าจะเป็นแกนหลักนะฮะก็คือพรรคพรรคภักูมิใจทย193แล้วก็บวกของผู้กองธรรมนัฐ58เนี่ยนะฮะบ,บวก24เนี่ยมันจะได้ประมาณ275ครับ ก็อาจจะเป็นตัวเลขที่พอดีพอดีแล้วก็ท่าทีของแกนนําหลักของภูมิใจไทยก่อนหน้านี้อย่างคุณพิพัฒน์ราชกิจประการเนี่ยแกก็บอกมันไม่จำเป็นต้องถึง300หรอกเอาให้มันมั่นคงแล้วก็บริหารจัดการได้ดีกว่าใช่ไหมฮะใช่ครับนะฮะล่าสุดมีสูตรใหม่เกิดขึ้นนะครับในสือรายงานนะครับภูมิใจไทยเป็นแกนนําบวกกล้าทำบวกเพื่อไทยบวกพลังประชารัฐนะฮะประกอบด้วยสี่พรรคการเมืองนะครับตัวเลขนี้ทะลุ ไปเอาผมเอากลมๆนะฮะประมาณสัก330เสียงนะครับในว่านะครับเพื่อให้เสถียรภาพมั่นคงนะครับแต่จํานวนเสถียรภาพนะฮะของรัฐบาลเนี่ยไม่ความมั่นคงมันจะเกิดขึ้นไม่ใช่เป็นเรื่องของมือในสภาอย่างเดียวนะฮะมันเป็นเรื่องของหน้าตาเป็นเรื่องของนโยบายนะฮะซึ่งนะฮะฉากแรกนะครับที่ปรากฏชมกับผู้คนนะครับท่าการความคาดหวังอย่างมากมายนี่ถ้าออกมาแล้วไม่ว้าวนะฮะ งานหนักเลยสำหรับนายกอนุทินนะครับที่ผมว่านี่ยังไม่ชัดเจนยังไม่ลงตัวนะครับเป็นกระแสะข่าวต่อเนื่องจะชัดเจนก็ต่อเมื่อนู่ะครับนะฮะกก,ก,กตรับรองสอสอ0 0เขตแล้วครับแล้วนำไปสู่การรายงานตัวต่อสภาผู้แทนราษฎรเปิดประชุมสภานั่นแหละอ,ะ,ะอันนั้นชัดเลย